มาแกะสูตรขนมปังเกลือสุดฮิตจากเกาหลีกันค่ะ สิ่งที่ทำให้คนไทยติดใจขนมปังเกลือก็คือรูปทรงน่ารักปุ๊กปิ๊กคล้ายกับครัวซองค่ะ สีน้ำตาลสวยมีเกล็ดเกลือโรยด้านบน ส่วนเนื้อในขนมปังก็นุ่มคล้ายกับโชคุปังค่ะ รสชาติเค็มๆนัวๆชุ่มเนย ส่วนก้นขนมปังก็จะต้องกรอบเกรียมน่ากินค่ะ ขอบอกว่าไม่ยากอย่างที่คิด วัตถุดิบมีไม่กี่อย่างเอง ก่อนจะเริ่มทำฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เรายังมีสูตรเบเกอรี่อยากอวดอีกเพียบเลยค่ะ จากการทดลองมาแล้วก็หลายครั้ง เราพบว่าแป้งขนมปังที่เหมาะกับการเอามาทำขนมปังเกลือ ควรจะเป็นแป้งที่มีโปรตีนสูง จะทำให้เนื้อขนมปังมีทั้งความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นค่ะขนมปังเกลือมีลักษณะเหมือนโชคุปัง นมจะเป็นไขมันสำคัญที่ทำให้ขนมปังของเรานุ่มค่ะ แล้วเบิ้ลความมันด้วยวิปปิ้งครีมลงไป ส่วนน้ำจะทำให้ผิวขนมปังของเรากรอบค่ะ ความฉ่ำของขนมปังจะมาจากเนยค่ะ จะยี่ห้อไหนก็ได้ขอแค่เป็นเนยสดแท้ เปอร์เซ็นต์ไขมันสูงๆค่ะ และนี่ก็คือ texture แป้งแบบที่เราต้องการ นุ่มแต่ว่าหยุ่น ดึงแล้วยืดได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นพักก้อนแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เรามาเตรียมเนยกันค่ะ เมนูนี้น่าจะเรียกว่าขนมปังเนยมากกว่า เพราะความฉ่ำเนยนี่แหละที่ทำให้คนติดใจขนมปังเกลือกันทุกราย แป้งฟูแล้วค่ะ สังเกตว่าแป้งจะแห้งลงนิดนึงด้วย เราจะตัดแป้งเป็นหกก้อนเท่าๆกัน ประมาณก้อนละแปดสิบกรัมค่ะคลึงแป้งเป็นทรงกลมเล็กๆ แล้วพักแป้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะการพักแป้งจะช่วยให้แป้งคลายตัว ทำให้เราสามารถเอามาคลึงเป็นทรงยาวๆได้ค่ะ ขั้นแรกเราจะขึ้นแป้งเป็นทรงตะปูก่อน แล้วค่อยๆคลึงแป้งไล่จากบนลงมาล่าง ให้ได้ความยาวประมาณ สิบหก นิ้วค่ะ จากนั้นเอาเนยที่หั่นเตรียมไว้มาม้วนเข้าไปแบบนี้ค่ะ หน้าตาเริ่มน่ารักคล้ายกับ croissant แล้วนะคะ ก่อนอบเราจะพักแป้งรอบสุดท้ายอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ปล่อยให้เนยแย่งซีนมานาน ถึงเวลาของเกลือแล้วค่ะ Pearl Salt เป็นเกลือทะเลบริสุทธิ์เกล็ดขาวใหญ่ อันเดียวกันกับที่ใช้โรยหน้าเพรสเซลเลยค่ะ เกลือตัวนี้มีข้อดีคือเมื่อโดนความร้อนแล้วสีจะไม่คล้ำ เลยเหมาะกับการเอามาตกแต่งขนมอบ อบเสร็จแล้วสีขนมปังสวยมาก ทาเนยอีกนิดหน่อยก็จะได้ขนมปังเกลือที่เนื้อสัมผัสฟูนุ่ม ก้นกรอบ ส่วนด้านในเนื้อขนมปังก็ฉ่ำเนย สำเนาถูกต้องเหมือนซื้อมาจากเกาหลีเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วใครอยากกินขนมปังเกลือแบบไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี ลิงก์สูตรอยู่ในแคปชั่นเลยค่ะ